ฝ่าวิกฤตปุ๋ยแพง ลดการใช้ปุ๋ยเคมี ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หยุดปัญหาปาล์มเพศผู้ปาล์มขาดคอ หยุดปัญหาทลายแห้งทลายเน่า หยุดปัญหาเมล็ดลีบน้ำหนักเบา หยุดปัญหาใบเหลืองขาดน้ำ หยุดปัญหามันสำปะหลังต้นเล็กหัวเล็กลีบ หยุดปัญหาใบเหลืองโตช้ารากน้อย หยุดปัญหาหัวมันน้ำหนักเบา หยุดปัญหาต้นล้มแคระโตไม่เท่ากัน หยุดปัญหาขาดแป้งไม่สมบูรณ์ หยุดปัญหาข้าวล้มข้าวลีบ หยุดปัญหาต้นกล้าฝ่อแคระไม่โต หยุดปัญหาโตช้าเมล็ดพันธุ์งอกช้า ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดการใช้ปุ๋ยเคมี ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ใช้ง่ายชนิดน้ำและชนิดผง โปรโมชั่นสุดคุ้มราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อย บาท เหลือเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นสุดคุ้มพิเศษราคาปกติ ห้ากล่อง หกพัน บาท เหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท